มาเล่น เล่นอะไรวะ แชทไม่ตอบเลย นี่แชทไม่ตอบไม่แชท เอากัน ไม่มีไหมครับ ถ้าบอกมันเล่นไม่ได้ก็ ผมก็ไม่มีอะไรจะเล่นเลยฮะ ก่อน โอเคฮะปุ่มปิดเสียงอยู่ไหน กวนหมดแล้ว โอเค ปิดเสียงยังไงเนี่ยทุกคนปิด เพราะผมคุยตามไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมสงสัยอยู่นะครับ สำหรับคนอเมริกาไม่ต้องมาดูเลยนะครับ ทำไมคนอเมริกาถึงมาเม้นช่องผมก็ไม่รู้ ก็ผมไม่ตอบเป็นเขาอ่ะ โอเคแล้ว ไปปิดเสียงก่อน music ไม่ต้องมีเลย แค่นี้ทุกคน โอเค online dating โอเค กดไปเลยนะครับ เนี่ยเข้าเซิร์ฟนี้ดีกว่า เซิร์ฟนี้ว่างดี เอาตัวสีเหลืองผมทำไม เอา มันเอาตัวสีเหลืองผมไป เอาสีทำไมเราเป็นสีม่วง เอา ไม่เหมาะกับฮาโลวีนเลยฮาโลวีนต้องเป็นสีม่วง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาสีเหลือง เอาสีเหลืองของคุณ มา ขอโทษอย่าด่าผมนะทุกคน หมายถึงในไลฟ์อย่าด่า ผมน่าจะพูดเล่นนะเนี่ย ผมไม่สนเฉพาะวิว ไม่ว่าวิวจะเยอะแค่ไหนผมก็จะดู เป็นคิวเบืออีกแล้วฮะ อ๋อรู้ละโอเค ปุ้ม เอ้า เอาใครตายวะเนี่ยทุกคน ถ้ามีคนมาตายเนี่ย วิวูแว แว เวส แวที่ไหนที่ไหน He imposter เขาคือ imposter imposter เนี่ย อันนี้สีน้ำตาลโหวตเลยมันไม่รู้เรื่องนะ อุ้ยเด็กมันล่มมาเปิดใช้ไม่ได้เลยอ่ะแชทแดงไม่ได้ก็ ไม่ว่าแชท ไม่ว่าวิวจะน้อยหรือเยอะผมก็จะไลฟ์ต่อไปอ่ะ แล้วผม ไลฟ์อยู่นะโอเค น่าจะนานอยู่ ผมทำเหมือน record วิดีโอนะ อัดคลิปเหมือนอัดคลิปวิดีโอ ผมชอบทำแบบเหมือนทำวิดีโอชอบแบบนั้น แล้วผมจะมาไลฟ์ทำไมก็อยาก ทุกคนจะได้มองทัน Come on man. Imposter, what is red สีแดงมันคือ imposter. Red is imposter. I don't like chicken. I don't like chicken. Chicken. I don't like chicken. ฉัน ตอนนี้ชอบไก่ ทำไมผมถึงโหวตสีแดงเพราะไม่ชอบไก่ไม่ชอบไก่อ่ะไม่ชอบไก่อ่ะ มันไม่ผมไม่ชอบไก่ก็เลยโหวตมันเลยเป็น imposter ใครวะเป็นที่ไม่ชอบไก่ ในนี้ผมชอบอันนี้มันไม่มี ทำไมผมเกลียดไก่เพราะมันเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยงมากที่สุดที่ผม มันน่ากลัวกว่าแมงมุมนะครับ มันน่ากว่าแมงมุมแมงมุม น่ารักกว่าแล้วก็ เอาอะไรวะ เอาใครวะผมจำไม่ได้แล้วไม่รู้เหมือนกันนะใครอะ เอาไอ้นี่มันมั่วไอ้นี่มันมั่วเออใช่มันมั่วครับ ใครโหวต ใครโหวต อ๋อเขาไม่ได้ report หรออ่ะโอเค อืม โอ้เกมนี้มันโง่มากไม่เล่นแล้วทุกคนผมจะเล่นเกม มันสักเกมหนึ่ง เกม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ